ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกะปอมกา ไปหาใส่เบ็ดแล้วไปหาจับปลา อ้ายจ๋าคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้หรูหรา น้องกินบ่เป็นดอกพิซซ่งพิซซ่า น้องกินเป็นแต่หมกขี้ปลา ชีวิตของน้องมันก็พอกำกา ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอางัวลงท่ง สิมีผู้บ่าวอยู่ไสมาหลงมัก ในเมืองเจ้าของผู้ให้บักคัก สิมีผู้บ่าวอยู่ไสมาสนใจ เกิดมาผู้ให้ต้องขออภัย โย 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 ถึงน้องผู้ให้ก็มีหัวใจ บ่คิดสิถิ่มสิปา ถ้าอ้ายจ๋าอยากได้อีหยังน้องนี่ก็ยอมไปหา เอาข้าวไปขาย เอานาไปจำ อีพ่ออีแม่ก็ว่า กะซ่างดอกว่าเกิดมาชาติเดียวขอให้ได้อ้ายมา มีลูกมีเต้านำกันจักสามสี่คน น้องว่ากำลังดี ถ้าเป็นไปได้น้องว่าสองเฮาเอาหัวปีท้ายปี น้องก็เว้าซื่อๆ ดอก แล้วผู้อ้ายคนนี้บ่มีผู้บงผู้บ่าวมาแนมดอก คนคือน้องนี่
เฮ้ย เขาปิดประตูอะ เปิด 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 แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาว ก่อนรุ่งเช้า ก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลาง แสงตะวัน จะส่องเป็นพยานรัก ให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี ที่ทำงานผมเลย <laughs> ฮึบ มาทางนี้นะครับ เฮ้ย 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 จอดรถไว้ข้างในนี่นะครับ ก็จะมาตรวจสอบตู้เย็นก่อนนะครับ มีอะไรเหลือให้ โอ้ย ไอ้นี่มันไม่ยอมทิ้งขวดเบียร์ว่ะ <laughs> ที่ทำงาน ขวดเบียร์ด้วย นี่นะครับ สวนผักไร้สารพิษ ผักปลอดสารนะครับ ไม่มีใครฉีดยาเลยนะเนี่ย นี่ก็เป็นอะไรนะ ผักแพว มะเขือเปราะ แตงกวา โอ้ ผักนี่ก็จะไปหมดแล้ว เก็บไปกินจนจะหมดแล้ว นี่ก็ผักสลัดแดงแดงเขียวเขียว เขียวเขียวแดงแดง ต้นหอม นี่มีนี่ด้วยนี่ ทานตะวัน ทานตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า เป็นเวลา นี่ก็จะเป็นแตงกวา แตงกวานั่นแหละ อ๋อ มีผักบุ้งก็มี ต้นหอม พริก พริกสองแบบ เป็นดอกแล้วอะพริกอะ จะมารดน้ำนะจ๊ะ